วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับ แปด แมปในตำนานที่ถูกลืมใน Roblox กันนะฮะ ซึ่งแต่ละแมปในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแมปที่อายุค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ซึ่งคนที่เริ่มเล่น Roblox ก่อนสมัย สองพันยี่สิบ เนี่ยก็น่าจะเคยผ่านแมปพวกนี้มาบ้างนะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบคนที่เพิ่งมาเล่นตอนหลัง สองพันยี่สิบ เนี่ยก็อาจจะรู้จักแค่บางแมปหรือไม่รู้เลยก็เป็นได้นะ โอเคเอาเป็นว่าแมปในวันนี้นะฮะมันจะมีแมปอะไรบ้างแล้วก็จะตำนานแค่ไหนและคุณจะรู้จักกี่แมปเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเลยดีกว่าภายในคลิปนี้ มาเริ่มกันที่แมปแรกก่อนเลยนะฮะ ซึ่งแมปนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นภาพนะฮะ หลายๆคนก็น่าจะอ๋อเลยนะ โดยแมปนี้นะฮะมีชื่อว่า Speed Run โฟร์ ซึ่งแมปนี้นะฮะถือว่าเป็นแมปที่ค่อนข้างเก่ามากๆเลยนะ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยแมปนี้มีอายุเกือบจะ สิบ ปีแล้ว โดยแมปนี้สร้างเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ซึ่งภายในแมปนะฮะมันก็จะเป็นตามภาพเลยนะ ก็คือเราจะต้องทำการวิ่งโดดวิ่งโดดไปเรื่อยๆ อย่าตกตายนะ เพื่อทำการผ่านไปด่านต่อไป ซึ่งมันก็อาจจะไปดูเป็นคอนเซปต์เกมที่แบบดูเฉยๆใช่ไหมในสมัยนี้ แต่ว่าในสมัยเนี่ย Speed Run โฟร์ ถือว่าเป็นแมปที่ค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะ ด้วยความที่มันเป็นแมปแนวแบบ obby แต่ว่าเป็น obby ที่ค่อนข้างจะมีความรวดเร็วแล้วก็ไม่ได้น่าเบื่อนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมปคลาสสิกของ Roblox เลยนะ ที่คนเล่นสมัย สองพันยี่สิบ เนี่ยก็น่าจะเคยผ่านแมปนี้แทบทุกคนนะ และมันก็น่าจะเป็นแมปที่คนรู้จักเยอะสุดแล้วในคลิปนี้ โอเคเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อที่แมปต่อไปกัน และแมปต่อไปนะฮะก็คือ Flood Escape Classic หรือถ้าเกิดเรียกแบบชื่อค่อนข้างจะทางการหน่อยก็คือ Flood Escape หนึ่ง นั่นเอง แบบนี้นะฮะมันจะเป็นแมปแนวกึ่งกึ่ง obby แต่ว่าเป็น obby ที่ผสมกับความเป็น puzzle เล็กน้อยนะ ก็คือแมปนี้เนี่ยคุณจะโดนวาร์ปเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งที่น้ำกำลังจะท่วม และคุณก็จะต้องพยายามหนีออกมาให้ได้จากจุดๆนั้น โดยการที่คุณจะต้องโดด obby ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปกดปุ่มในจุดต่างๆของแมปเพื่อทำการเปิดประตูหนีน้ำสำหรับไปที่ด่านต่อไป แล้วหลังจากที่คุณหนีน้ำมาประมาณ สาม ด่านแล้วนะฮะคุณก็จะมาโผล่ในห้องกดปุ่มนั่นเอง ซึ่งคุณก็จะต้องสุ่มกดปุ่มให้มันถูกให้ได้ทั้งสองฝั่งเพื่อให้ประตูหนีน้ำชั้นสุดท้ายเนี่ยเปิดออก และหลังจากนั้นคุณก็จะกลายเป็นผู้ชนะนั่นเองนะ โดย Flood Escape หนึ่ง นะฮะถือว่าเป็นแมปที่ค่อนข้างสนุกมากๆนะ ด้วยความที่มันเป็นแมปที่ต้องการทีมเวิร์กในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าการกดปุ่มเนี่ยเพื่อนสามารถกดให้กันได้ด้วย และมันก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าน้ำเกมนี้สามารถ one shot คุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไรก็ตามทำให้มันถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็สนุกไปในเวลาเดียวกัน ทำให้มันกลายเป็นแมปคลาสสิกที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตำนานของวงการ Roblox เลยก็ว่าได้นะ และแมปที่สามนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแมปที่คนลืมน้อยที่สุดแล้วนะ ก็คือ Epic Mini Game โดยแมปนี้นะฮะมันจะเป็นแมปที่รวมมินิเกมต่างๆ สุ่มมาให้คุณสามารถเข้าไปเล่นได้ ซึ่งแต่ละมินิเกมเนี่ยก็จะมีคนสร้างคนละคนกันนะฮะ ส่งผลให้มินิเกมในแมปนี้เนี่ยถือว่ามีความหลากหลายมากๆนะ ซึ่งมันก็เป็นแมปที่อธิบายวิธีการเล่นแบบตายตัวไม่ได้นะ เพราะมินิเกมมันเนี่ยค่อนข้างเยอะจัดๆเลยนะ ก็อย่างเช่นอันนี้นะฮะเป็นมินิเกมแบบยิงบอสอะไรประมาณนี้นะ มันจะสุ่มให้คนหนึ่งเป็นบอสแล้วก็ต้องมานั่งยิงแบบนี้ แล้วก็มีมินิเกมหนึ่งที่เราจะต้องวิ่งหลบแพนกวินอย่าให้แพนกวินเนี่ยผลักเราตกหน้าผาได้นะ ก็ถือว่าเป็นมินิเกมที่แบบดูเก่าๆดีนะ ซึ่งด้วยความหลากหลายของมินิเกมในแมปนี้นะฮะที่แบบไม่มีแมปไหนเลยที่เหมือนกับแมปนี้ในสมัยก่อนทำให้ Epic Mini Game เนี่ยถือว่าเป็นแมปในตำนานได้แบบง่ายดายเลยนะ และ map ที่ สี่ นะฮะก็คือ Ragdoll Engine นั่นเอง ซึ่ง map นี้มันเป็น map ที่ค่อนข้างเก่ามากนะ แต่ว่าเมื่อสมัยปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยรู้สึกว่า map นี้มันจะมีปัญหาสักอย่างหนึ่งทำให้รู้สึกว่า map ต้นฉบับเนี่ยมันจะปลิวไปแล้วนะ แล้วก็กลายเป็นแบบ map ใหม่ที่สร้างเมื่อปี สองพันยี่สิบสองนี่เอง โดย map Ragdoll Engine นะฮะมันจะเป็น map ทดสอบระบบฟิสิกส์ของ Roblox นั่นเองนะ โดยคุณก็สามารถทำได้หลายอย่างมากเลยใน map นี้ ตั้งแต่การเอาตัวเองเข้าไปในปืนใหญ่ แต่ว่ารู้สึกว่าปืนใหญ่ในเวอร์ชัน map ใหม่เนี่ยมันจะเจ๊งนะฮะ ก็คือปืนใหญ่มันยิงเราตายเลยนะหรือถ้าเกิดเบื่อปืนใหญ่แล้วนะฮะคุณก็สามารถไปกลิ้งตกบันไดเล่นได้ หรือว่าจะไปเดินเล่นในทุ่งไหหินก็ได้ หรือถ้าเกิดเบื่อระบบฟิสิกส์ในเกมนี้นะฮะคุณก็สามารถมานั่งดูแฮกเกอร์แฮกเกมนี้ได้นะเรียกได้ว่าโคตรจะแหกฟิสิกส์เลย แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างของเกมนี้นอกจากแบบว่าท่า ragdoll นะฮะก็คือบอลลูนนั่นเองนะเรียกว่าบอลลูนในเกมนี้ไม่รู้ว่าแบบมันทำให้ใครนั่งนะคือไม่ว่าจะเป็นแบบเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่าเนี่ยบอลลูนก็เรียกได้ว่าสั่นพอๆกันนะฮะเรียกได้ว่าตกกันยับยับนะก็เรียกได้ว่า map Ragdoll Engine นะฮะมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่ค่อนข้างจะเล่นเพลินมาสมควรแล้วก็เป็น map ที่มียอดเข้าชมค่อนข้างจะสูงมากนะขนาดเป็น map เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็ยังมียอดเข้าชมเป็นร้อยล้านเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ในตำนานเลยก็ว่าได้สำหรับ Ragdoll Engine และ map ต่อไปนะฮะก็คือ Prison Life โดย map นี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็น Jailbreak ยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าเป็น Jailbreak เวอร์ชันที่บ้านป่าเมืองเถื่อนกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าโจรที่แหกคุกออกไปแล้วในเกมนี้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นทีมเดียวกับนักโทษนะทำให้มันสามารถยิงกันเองได้แบบยับยับแบบนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่าวุ่นวายกันทั้งเรือนจำเลยนะซึ่ง map Prison Life นะฮะก็เรียกได้ว่าเก่าพอๆกับ Speedrun โฟร์เมื่อต้นคลิปเลยนะก็คือสร้างเมื่อปี สองพันสิบสี่ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นทาง Prison Life แล้วก็ไม่เคยเล่น Jailbreak ไม่เคยเล่น Mad City มาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบาย gameplay ของ map มันคร่าวๆก่อนนะก็คือแบบนี้มันจะแบ่งเป็นสองทีมระหว่างนักโทษกับตำรวจ ซึ่งนักโทษเนี่ยก็ต้องพยายามแหกคุกออกไปให้ได้ เพื่อเอาปืนมาไล่ฆ่าตำรวจส่วนตำรวจเองเนี่ยก็ต้องพยายามนั่งจับนักโทษ แล้วก็ไล่จับคนที่แหกคุกออกไปให้ได้นะฮะก็จะเป็น gameplay ประมาณนี้นะเรียกได้ว่าเป็น map ที่ค่อนข้างเรียบง่ายมากๆนะสำหรับ Prison Life และ map ต่อไปนะฮะ อันนี้เป็น map ตำนานที่ค่อนข้างคุณภาพมากนะ แต่ว่าคนเล่นโคตรจะน้อยเลย ก็คือ map ที่มีชื่อว่า Dead Run นั่นเองนะฮะ โดย map นี้เนี่ย ในแต่ละตานะฮะ มันจะสุ่มให้คนหนึ่งกลายเป็นคนกดกับดัก หรือเรียกง่ายๆก็คือ killer นั่นเองนะ เรียกว่ามันสะกดยากมากนะไอคนกดกับดักเนี่ย โอเค แล้วก็ player ที่เหลือนะฮะ ก็จะกลายเป็น runner นั่นเองนะ โดย runner เนี่ยเป้าหมายก็คือจะต้องเอาชีวิตรอดจากกับดัก แล้วก็ไปถึงเส้นชัยให้ได้ เพื่อที่จะไปฆ่า killer ส่วน killer เนี่ยก็ต้องพยายามกดกับดักให้ runner ทั้งหมดเนี่ยตายก่อนที่จะไปถึงตัวเขา โดยความสนุกของ map นี้นะฮะมันคือการเดาใจคนกดกับดักนะ เพราะว่าเขาจะกดตอนไหนก็ได้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็กับดักในเกมนี้นะฮะเรียกได้ว่ามีหลายรูปแบบมากๆนะ ส่งผลให้ถ้าเกิดคุณไม่เชี่ยวชาญ map นั้นมากๆเนี่ยคุณก็อาจจะตายได้แบบง่ายๆเลย ต่อให้คุณจะแบบเก่ง parkour มากแค่ไหนนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆนะสำหรับ Dead Run และ map นี้น่าจะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกับ map อื่นนะฮะก็คือ map นี้มันแทบจะใส่เสียงพากย์ทุกแบบทุกการกระทำของผู้เล่นเลยนะ
Techboy Greaves.
That's a game. Get ready. Three, two, one, run! Just three runners left.
เรียกได้ว่าคนพากย์ของเกมนี้ทำงานแบบคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลยนะ ถือว่าเป็น map ตำนานที่ค่อนข้างจะ underrated มากนะ ก็คือคนเล่นเนี่ยมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะ คือด้วยคุณภาพของมันขนาดนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้นะฮะคนเล่นก็มีเพียงแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นเองนะ แล้วก็ยอดเข้าชมเนี่ยก็ไม่ได้มากมายสู้กับพวก Prison Life อะไรได้เลยนะ แต่มันก็ถือว่าเป็น map ที่สนุกและก็น่าลองมากๆนะแม้จะแบบผ่านเวลามากี่ปีก็ตาม และ map ต่อไปนะฮะก็คือ Roblox High School ตอนแรกผมก็อาจจะเอาภาคหนึ่งมานะ แต่ว่าภาคหนึ่งเนี่ยเวลาผมเข้า map นะครับมันจะโยนผมมาภาค สอง ตลอดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นภาค สองแล้วกันนะ ก็ Roblox High School นะฮะเป็นแบบแนว roleplay ยุคบุกเบิกของ Roblox เลยก็ว่าได้นะ ก็คือเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ roleplay กับชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่ถ้าเกิดเซิร์ฟที่คุณเข้าไปมันไม่มีการ roleplay นะฮะเซิร์ฟมันก็จะแบบเหงาๆแบบในคลิปนี้เลยนะ ก็เป็น map ที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะเพราะว่ามันเป็น map roleplay นะก็คือสำรวจโรงเรียนสำรวจเมืองแล้วก็พบปะกับชาวบ้านเขาประมาณนั้นนะฮะ และ map สุดท้ายในคลิปนี้นะฮะก็คือ Survive the Disaster ซึ่งเป็น map ที่น่าจะเก่าที่สุดในคลิปนี้แล้วนะฮะก็คือสร้างเมื่อปี สองพันเก้า เลยนะ โดย map นี้นะฮะมันจะเป็นญาติห่างๆกับ Natural Disaster Survival แต่ว่าเป็น Natural Disaster เวอร์ชันที่แบบภัยพิบัติเนี่ยมันจะแฟนตาซีมากๆนะ อย่างเช่นเอเลี่ยนบุกแล้วก็ Terminator รวมไปถึงฝนฮอทดอก ก็เรียกได้ว่าเป็น map ที่แต่ละภัยพิบัติค่อนข้างจะเก่ามากๆและสำหรับ Survive the Disaster และด้วยความเก่าของ map นี้นะฮะก็ทำให้มันกลายเป็นอีกหนึ่ง map ในตำนานได้แบบง่ายดายเลย โอเคก็เป็นมาที่สำหรับแปด map ในตำนานที่ถูกลืมของ Roblox นะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็อาจจะใส่เป็น เก้า map นะ แต่ว่า map สุดท้ายเนี่ยมันคือ map SkyWars ซึ่งผมมีความรู้ map SkyWars ที่ค่อนข้างน้อยมากนะ ผมเลยไม่ใส่มาแล้วกัน ก็เลยเป็นประมาณที่สำหรับแปด map นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครแบบมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากให้มี อี พี สองเนี่ยและอยากให้ อี พี สอง มี map อะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะ เป็นการแนะนำ map อะไรประมาณนี้ โอเคก็เสียเวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับแปด map นะ เพราะว่าตอนนี้เวลาอัดคลิปผมเนี่ยมันค่อนข้างจะกระชั้นชิดมากเลยนะ อย่างที่ผมโพสต์บอกในชุมชนไปนั่นแหละ โอเคก็เอาเป็นว่าเสียเวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย